สวัสดีครับทุกท่านวันนี้เราจะมาเริ่มโปรเจกต์ใหม่คือ เป็นโปรเจกต์ที่เดี๋ยวจะเอาขวดน้ำเปล่านะครับที่เรากินเหลือทั้งหลายเนี่ย มาทำเป็นฐานในการปลูกผัก ไฮโดรโปนิก นะครับก็ หลักการที่เราคิดเอาไว้คือเราจะทำอย่างนี้ นี่ จะเอาตูดมาต่อตูด นะครับเพื่อให้เพื่อให้น้ำเนี่ย มันไหล ออกมาตรงนี้แล้วก็ต่อไปเรื่อยๆนะครับ โดยเป้าหมายที่จะทำก็คือจะต่อตัวแบบเนี้ย ห้าอันก็คือเป็นห้าช่องสำหรับการปลูกผักไฮโดรโปนิก นะครับซึ่ง ก็ไม่รู้ว่ามันจะ เล็กหรือใหญ่ไปหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ก็เป็นการทดลองของเรานะครับก็หลังจากที่เราทำเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยเดี๋ยวเราจะต่อสายข้างหนึ่งเนี่ยเป็นสายน้ำส่วนทางออกก็ก็ก็จะเชื่อมไปหาแถว อีกแถวหนึ่งเป็นแบบนี้ นี่นี่เป็นแบบนี้ เราก็จะทำแบบนี้เป็นคู่กัน นะครับแล้วหลังจากนั้นก็ก็จะต่อเป็นสายน้ำไปลงเข้ากับ ถังน้ำของ ปุ๋ย เอ บี นะครับที่เราซื้อเตรียมเอาไว้ แล้วหลังจากนั้นมันก็จะปั๊มน้ำโดยใช้ไฟที่เราหล่อเลี้ยงไว้เนี่ย ปั๊มกลับเข้ามาในระบบนี้อีกทีหนึ่งซึ่ง เหตุผลที่อยากจะทำอย่างนี้เพราะว่า ไอ้ต้นผักไฮโดรโปนิกที่เราปลูกเอาไว้เนี่ยตรงนู้นน่ะ ทรงมันเหมือนจะตาย ทรงไม่น่าจะไหวก็เลยอยากจะลองเปลี่ยนสถานะจากผักดินมาเป็นผักไฮโดรโปนิกดูว่ามันจะ work หรือเปล่านะครับก็เริ่มต้นเดี๋ยวเราจะใช้ตัวนี้นี่หัวแรงนะครับก็จะใช้หัวแรงจี้ชืดที่ไปที่ตูดมันเนี่ย นะครับพอเรียบร้อยแล้วก็เอาขวดเนี้ยมาต่อ พอต่อเรียบร้อยแล้ว เราจะได้ตูดเป็นอย่างนี้ใช่ไหมเนี่ยเนี่ยต่อกันอย่างนี้ใช่ป่ะ เราก็จะเอาปืนกาว มายิงตรงรอยต่ออีกทีหนึ่งเพื่อป้องกันไม่ให้มันรั่ว นะครับยิงอย่างนี้อีกทีหนึ่งเดี๋ยวทำเสร็จแล้วหนึ่งแล้วเดี๋ยวมาให้ดูต่อ นะ หยุด นี่ ได้รูมาแล้วครับเราก็ใช้นี้นี่ เจาะ ค่อยๆเจาะค่อยๆบรรเลงไป จนมันออกมาเป็นรู นะครับ แล้วหลังจากนั้นสิ่งที่เราจะทำต่อไปก็คือนี่ เอาตูดมาใส่มาใส่ตูด
วันนี้อยู่บ้าน
อืมอันนี้ท่านผู้นำอยู่บ้านนะครับ
เพราะว่าวันนี้เป็นวันเล่น
อืม ถ้ามันยังไม่ work ก็ตัดแต่ง ตัดแต่งต่อ จนกว่ามันจะ work อุ้ย โดนมือ <coughs> ได้ยังไง เข้ายังไง เข้ายัง เข้ายัง เรียบร้อย เข้าได้แล้ว ได้แล้วหนึ่งอัน นี่อย่างนี้ นะครับ น้ำก็จะไหลเนี่ยแหละ โฟลว์มาจากเนี่ย พอมันเริ่มลอยขึ้นมาตรงนี้ใช่ไหมมันก็จะโฟลว์มันจะเข้ามานี่ นะครับ จริงๆผมอยากจะทำแบบเนี่ย เอาฝาเข้าไปปิดด้วยนะ เพื่อกำหนดระยะระยะของน้ำอะนะ แต่ว่าด้วยความที่ ถ้าเราเอา ฝาเข้าไปปิดอ่ะ มันอาจจะลาก มันอาจจะไปอุดก็ได้ นะครับ ก็เลยไม่รู้ว่ามันจะ work ไม่ work ยังไงนะครับ เดี๋ยวลองดู เดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราลองดูกันว่า result มันออกมาเป็นยังไงแล้วมันจะ work มากน้อยแค่ไหนนะครับ ณ ตอนนี้เนี่ยเราได้เท่านี้ก่อน เอาเท่านี้ก่อน เฮ้ย ได้มาแล้วจรวดห้าอัน นี่ครับ
ไหนอยู่เยส
ห้าอันครบตามที่เราตั้งใจกันเอาไว้ นี่จรวดห้าอัน
ว้าว
เราจะทำแบบเนี้ย สองชุด เสร็จแล้วเราก็จะเจาะข้างบนตรงนี้
เป็นรูให้ต้นไม้อยู่
ไว้เป็นที่ใส่เป็นรูให้ต้นไม้ใส่
นี่นี่มองทะลุเข้าไปสิ
นี่ อี
ยาวไกลสุดลูกหูลูกตามีนิ้วทะลุลงไป
จ่ายจ่าย จ่าย <laughs> สนุกดีอ่ะ <laughs> โอเค
จรวดยักษ์ เตรียมฐานปล่อยจรวดสามสองหนึ่งปิ้ว ยิงไป
เดี๋ยวทำต่อครับ
สูงไปไม่ถึง
สำเร็จแล้วครับ นี่ครับ ท่อจรวดของเรา ออกมาเป็นห้าท่อนะครับห้าชิ้นนะครับ สิ่งที่เราได้จากการทำครั้งนี้นะครับ อย่างแรกเลยคือ ไอตัวไอตัวขวดเนี่ย ให้หาขวดที่ค่อนข้างที่จะแข็งแรงนิดนึง ประเภทแบบที่เขาโฆษณาว่ากินเสร็จแล้วบิด นะครับ บิดแล้วก็ทิ้งขยะเนี่ย ประเภทนั้นก็ละไว้ก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันอ่อนแอเกินไปนะครับสำหรับการเอามาทำทดลองอย่างนี้ ซึ่งผมก็ไม่แน่ใจว่ามันจะอยู่ได้นานแค่ไหนเหมือนกันนะ เพราะว่าเมื่อกี้เราทดลองโดยการเอาน้ำใส่เข้าไปใช่ป่ะ ใส่ให้เต็มทุกอันเลย แล้วดูว่าอันไหนรั่วหรือเปล่า ปรากฏว่าไอ้อันที่รั่วก็มีนะ เราก็ใช้ปืนกาวยิง แล้วก็เก็บ เก็บงานให้เรียบร้อย พอเก็บงานเรียบร้อยแล้วเนี่ย เวลาเราเทน้ำออกอะ ไอ้ขวดเนี้ย ที่มันเป็นขวดอ่อนๆเนี่ย มันบี้ลงไปเลยอะ เวลาเราเทน้ำอะนะ มันบี้ลงไปเลย ซึ่งพอมันบี้ลงไปเนี่ย เราก็ไม่แน่ใจว่าตรงเนี้ย ไอ้ตรงหัวข้อ ไอ้ข้อมันเนี่ย มันจะรั่วอีกหรือเปล่า นะครับ แล้วก็ไอ้ตอนที่เราไป เอาน้ำไฮโดรโปนิกใส่เข้าไปอ่ะ มันจะรั่วหรือเปล่า เราก็ยังไม่รู้ ก็เอาเป็นว่าถ้าได้ขวดแข็งหน่อยก็จะดีนะครับ อย่างขวดน้ำอัดลมเนี่ย ขวดน้ำอัดลมที่ที่ตูดมัน มันแบนๆหน่อยนะ อันนั้นจะดี นะครับ